เรากำลังจะต่อรถไฟความเร็วสูงที่เรียกว่า shinkansen เพื่อไปที่จังหวัดนากาโนอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโตเกียวประมาณ 200 กิโลเมตร ใช้เวลาเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น shinkansen แปลว่าเส้นทางหลักสายใหม่ โดยเปิดเส้นทางแรกคือโตเกียวโอซาก้าเมื่อปีคศ 1964 ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ 18 ณ กรุงโตเกียว ถือเป็นครั้งแรกในทวีปเอเชีย และยังมีการถ่ายทอดสดพิธีเปิดผ่านดาวเทียมข้ามประเทศเป็นครั้งแรกของโลกด้วย โอลิมปิกครั้งนั้นทำให้ญี่ปุ่นไม่ใช่ตัววายร้ายในสายตาชาวโลกจากสงครามโลกอีกต่อไป แต่เป็นมิตรภาพกับเพื่อนทั่วโลก ปัจจุบันรถไฟ shinkansen ได้เชื่อมหัวเมืองใหญ่ๆเกือบทุกหัวเมืองทำให้การเดินทางไกลนั้นสะดวกมากขึ้น ถ้าครั้งนี้เราไม่มีตั๋ว JR Pass เราต้องจ่ายการเดินทางครั้งนี้ถึง 8,000 เยนหรือประมาณ 2,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งเราได้ซื้อตั๋ว JR Pass มาในราคา 7,600 บาท ราคานี้ในช่วงเวลาเดือนพฤษภาปี 2023